โรงแรมก็หรูคักหรูแน่นะครับ <laughs> แต่ประตูล็อคบ่ได้นะครับ โอ้ ผมก็บ่ไว้ใจสองคนนี้เลยเนาะ <laughs> ผู้ใดสิกล้าอาบเลย อาบน้ำบ่ได้ดอก เห็นของกันว่าเป็น คันนั่งขี้นี่แหม คือสิกรูอยู่
ไว้ใจผู้ใด
โอ้ย เจ๋งคน ว่าเปิดเขามาถ่ายคลิปขี้กันก่อน
แล้วเอานี่ไปยืนในข้างในล็อกไว้นะ เออ เดี๋ยวนั่งขี้เลย
เออ เขามาล็อกไง
เออ สบายใจไป ไปนั่งขี้
เออ ไอ้นั่งขี้เลย มันไม่ต่างกันเลย กูอาบน้ำเลย
ไปนั่ง ไปนั่ง เอาขี้เลยไหม
ล็อกประตู
ดันเจอเลย ดัน ดันทำ ไอ้หนุ่มก็เปิดครับ มา
ไม่ได้เหี้ย นี่เงียบได้ไหมเนี่ย นี่คือปิดไฟเข้าห้องน้ำนะครับ ผมกลัวว่ามันเปิดเข้ามาแล้วก็เปิดมามันจะจ๊ะบักอะโหลผมนะครับ อันตรายมาก สองคนนี้คือไว้ใจไม่ได้ เฮ้ย ใครเข้าไป เงาใคร อย่าเปิดเข้ามาเด้อ นก นก อย่า กู นก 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 ดีไหม